สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ซุงค่านะคะ วันนี้นะคะคือว่าน้องหอมนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ ดูคือใจข้างในนะคะ เต้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กตักเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมจะโทรหายูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์สาวลาวนะคะ แล้วก็คือไม่เคยน้องหอมไม่เคยเจอคนลาวนะคะ และก็ไม่เคยไม่เคยแบบว่ายังไงไม่เคยแบบพูดลาวมาก่อนด้วยนะคะ และวันนี้น้องหอมจะมาโทรวิดีโอคอลหายูทูบเบอร์สาวลาวนะคะ และ จะคุยกันรู้เรื่องหรือไม่นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ จะเป็นสาวท่านไหนนะคะ มาดูกันค่ะ เริ่มโทรกันเลยนะคะ และน้องจะรับสายหรือไม่นะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ใจสั่นมาก คือไม่เคยคุยกับคนลาวนะคะ ก็เลยแบบจะสื่อสารกันรู้เรื่องไหมนะคะ โทรแล้วนะคะ ตื่นเต้น โทรหาสาวลาวนะคะ น้องน่าจะไม่ว่างแน่เลย รับแล้ว วายสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สบายดี
สวัสดี
ตื่นเต้นมากเลย เมื่อกี้
ตื่นเต้นเหมือนกัน
เมื่อกี้โทรมา
ดีเขินนะ
เดี๋ยวนี้ใจสั่นหมดแล้ว
เหมือนลมกับผู้บ่าว
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
อ่าคน
ใครอ่ะ
ลูกสาวลูกสาว
อ๋อ
จะต้องเลยต้องน้องต้อง
เป็นหอมหอม
หา
หอมพี่หอม
หอมอย่างเดียวหอมหอมท่าเดื่อ
พี่หรือ อ๋อ
หอมท่าเดื่อค่ะ
จะเรียกพี่หรือ
อ่าอายุอายุยี่สิบสี่แล้ว
อ๋อยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันอ๋องั้นก็ชื่อชื่ออะไรคะยังอันพี่คือยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นแต่น้องน้องลี
อันนี้ ซื้อรถจะนาซื้อรถเรียกรถก็ได้ค่ะ
อ๋อรจนารถนะใช่ไหมอ๋อค่ะ คือวันนี้น้องหอมอยากจะแบบ อยากจะพูดแบบว่ายังไงอะอยากจะรู้ภาษาลาว แล้วก็เลยให้พี่ให้ให้อ่าให้น้องลีกับพี่รถเนาะก็ให้พูดภาษาลาวเลยและตัวน้องหอมจะพูดภาษาไทย และจะพูดคือจะคุยกันรู้เรื่องไหมประมาณเนี้ยคืออยากอยากสื่อสาร อยากสื่อสารแบบอันเนี้ยเออจะสื่อสารกันได้ไหมแบบนี้นะคะ
โอเค
แต่ก็
โอเคค่ะพูดภาษาไทยก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย
เขินเหมือนกันใช่ไหมนี่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
ตั้งแต่เปิดช่องมาไม่เคยโทรหาใครเลยแบบว่า
อยู่กับ
อันนี้คือสาวลาวคือครั้งแรกเลย
ดี ที่ยัง
หน้าแดงไปหมดเลย
เขินเขินคือกัน
ใช่
เดี๋ยวที่ เดี๋ยวซีเว้าภาษาลาวไปเลยเด้อเข้าใจบ่ เข้าใจ
น่าจะเข้าใจเข้าเข้าใจบ้างอันไหนที่ไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะถามอีกทีนึง เพราะว่าชอบฟังภาษาลาวเพราะว่าภาษาลาวมันม่วน
คนลาวคนลาวก็มักอันมักเบิ่งยูทูบเบอร์เสียงตุงเด้เนาะ
แม่น
คนเสียงตุงเว้าภาษาไทยแล้วเว้าม่วนแบบเออค่อยๆเว้านะเนาะ
นะฮะ
เว้าม่วน
<laughs> เหมือนกันเลยเพราะว่าส่วนตัวของหอมเนาะก็คือชอบแบบว่าคนลาวเวลาเขาถ่ายคลิปอะมัน ชอบชอบคำพูดภาษาลาว ชอบดูหลายช่องมากเลยชอบดูเคยไปดูช่องของน้องลีแล้วก็ช่องบ๊อบบี้น้องเชียงน้องปีใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีน้องมีน้องแฝดน้องแฝดสองคนนั้นน่ะ แล้วก็มีพี่พี่พุทธสอนอย่างเงี้ยเขาชอบฟังภาษาลาวมันมันเพราะ
น้องแขก
<laughs> ชอบดูหลายช่องหลายช่องเลย ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านอย่างเดียว
ตอนนี้เฮ็ด ไม่ได้ออก
<laughs>
ไม่ได้ออกไปทำคลิปอยู่ไสบ่
ไม่ได้ไปเพราะว่าช่วงนี้มันมันออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่แต่บ้านค่ะ
โควิดเป็นจั่งใดอยู่ทางนั้น
<laughs> ฮะ
โควิดหลายบ่ โควิดหลายบ่
หลายอยู่หลายอยู่แต่ว่าไม่ตอนนี้ก็คือลดลงแล้ว ได้ข่าวว่าที่ลาวที่ลาวมีโควิดเยอะใช่ไหมคะ
แล้ว
<laughs>
ออกภาษาไทย
ฟังไม่ออกเหรอ
ออกแต่แต่ เวลาลมกับอัน แบบคน คนที่พูดภาษาไทยด้วยกันแล้วมันก็จะออกภาษาไทย
แม่นแล้วเราก็ อยากออกภาษาไทย
คือ
<laughs>
คือเราสองคนเนี่ยมักเว้าภาษาไทยคนลาวมันก็เลยแบบมันก็เลยแบบลึ่งอะนะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแล้วโจ้โจ้น้องกับเล่นตั้งนอกกำนึงอันนี้ปิ่มได้ยินเสียงเขาวะ
มัก
เพราะว่าลูกลูกมาเล่นตรงนี้มันไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเสียงมันเบามากเดี๋ยวขึ้นเสียงอีกนิดนึงก่อนสุดแล้วมาเล่นตั้งนอกกำมือมา ไปได้
เมื่อ
กลับไว้แล่
เขาไม่ใช่ช็อกโกแลตมา เมื่อไม่ใช่ช็อกโกแลต
หน้าแดงหมดเลย
มาเขามาเล่นน้ำหนอกเกมเมื่อ
เพราะว่าครั้งแรกเลยนะคะไม่เคยไม่เคยโทรหาแบบยูทูบเบอร์ท่านไหนเลยอันนี้น้องช่องน้องลีคนแรกเลยนะคะที่ได้โทรหา
เออ
โอ้โห ปิดประตูแดงอะ
ดีที่ได้รู้จัก
คือ
ดีที่ได้รู้
อ่าชื่อชื่ออะไรนะ
ซื้อรถ
ชื่อรถใช่ไหมอ่ารถรถนี่คือเป็นเป็นพี่สาวเป็นพี่สาวของน้องลีหรือเปล่า
รจนา เป็นพี่สาวเห็นเห็นเขาอยู่ในคลิปน้องลีตลอดอ่าจะถ่ายคลิป
ใช่ ก็ว่าเห็นเห็นหน้าเห็นหน้าเหมือนเห็นหน้าคล้ายๆกันก็เลยแบบ ก่อนหน้านั้นก็คือได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างอย่างเงี้ยก็คือช่วงหลังๆนี้เห็นรถรถด้วยก็เลยว่าเอ้าทำไมน้องลีหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคือ เพราะว่าช่วงเอ่อคลิปล่าสุดที่เห็นคือว่าที่มีกล่อง เอฟ ซี ส่งของมาให้นั่นน่ะคือไปดูคลิปนั้นแล้วก็เห็นรถเป็นคนเปิดกล้องเออเปิดคลิปใช่ไหมก็เลยเอ้าทำไมน้องลีแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า ไปทำอะไรมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นคนเดียวกันแล้วก็พอไปหน้าตอนนั่งเปิดกล้องก็เห็นน้องลีถือกล่องอ่าที่ เอฟ ซี ฝากมาก็เลยถึงรู้ว่าเอ้ยน่าจะเป็นสองคนพี่น้องแน่เลยอะไรเงี้ย
โอ้ภาษาไทยคล่องมาก
ใช่ก็ คือส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบอ่าอะไรแบบไทยๆก็เลยแบบน่าจะ อ่า
เฮาก็ อันเฮามักเว้าภาษาลาวแล้วก็ปนไทยบางคำภาษาลาวมันมันบ่มีหั้นนะเราก็เลยเอายืมภาษาไทยมาเว้าสิมันม่วน
<laughs> เหมือนกันเลย
ชอบคือกัน
เพราะว่าส่วนตัวของหอมเนาะก็อยู่ที่ท่าเดื่อก็บางคำก็จะพูดเป็นภาษาไทยเลยบางคำเอ่อบางคำก็จะเป็นภาษาไทยใหญ่อะก็จะปนเปลี่ยนกัน
เออว่าจะว่าจะถามอยู่ว่า ท่าเดื่อกับเชียงตุงนี่เป็นบ้านเดียวกันบ่หรือว่าเป็นคนเป็นคนละเมือง
คนละที่เลยเชียงตุงนี่คือจะเป็นเมืองอีกที่หนึ่งอยู่ไกลไกลกันอยู่ห่างกันจากที่ท่าเดื่อเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ท่าเดื่อนี่คือจะใกล้กับท่าขี้เหล็กแม่สายจะติดฝั่งใกล้ๆฝั่งไทยหน่อย
อ๋อ อืม อืมอืมคนละเมืองเนาะ
มีอะไรก็ถามได้เพราะว่า
ก็บ่เข้าใจ
เพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากไม่รู้จะถามอะไร
ทำตัวสบายแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs> ใช่ เพราะว่าที่จริงจะโทรหาน้องลีตั้งแต่เมื่อวานแล้วและทีนี้ก็น้องลีไม่ไม่เห็นตอบก็คิดว่าน่าจะไม่ว่างอ่าก็เลยมาคุยวันนี้
คน โอ้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มีเรียกเนาะแล้วก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้จับโทรศัพท์เลย
ทำเรียกอะไรเรียกอะไร
ไป อันเอาไปไซนอลเมื่อวานนี้นะ ไปซอกอันเครื่องไปซอกอันแบบเครื่องไปให้พ่อใส่อันเอาเอาเอี้ยน เออ
ฮะ
ไปไปหาปลาไหล
อ๋อเอี้ยน
ไปไปเอาเหยื่อ เออไปเอาเหยื่อให้ปลาไหลเราเราไป
อ๋อ เอี้ยนเอี้ยนนี่คืออะไรเอี้ยนนี่คือไส้เดือนเหรอ
ไปหาปลาไหลอ่ะ ปลาไหล ปลาไหล
ไม่
ใช่ตัวเอียนแม่นปลาไหล
อ๋อปลาไหล
รู้จักไหลเออ
รู้จักรู้จักเอี้ยนนะ
ขี้กระเดือน ขี้เดือน
อ๋อ ต่างกันเนาะเพราะว่าคนที่นี่เราก็จะเรียกว่าเป็นปลาเย็นไงปลาเย็น
ใช่ อ๋อ
อันนั้นปลา
ปลาเย็น
อันนั้นเอี้ยนใช่ไหม ต่างกัน เพราะว่า
ตัวเอียน
เพราะว่าลาวลาวกับภาษาไทยใหญ่บางคำมันก็ก็คล้ายๆกันอยู่เนาะก็เลยแบบว่า
อืม
ก็แต่ปลาไหลนี่คือไม่เหมือนกันเลย
ใช่
<laughs> ตื่นเต้น
ถ้ามีโอกาสอยากไปเที่ยวอ่าพม่าใช่ไหม
ถ้า
พม่าโอ้
มาเลยยินดีต้อนรับเดี๋ยวจะพาเที่ยวด้วย
ไป ไปยากบ่คนต่างชาติสมมุติว่าคนลาวไปนี่ไปยากบ่
อ่าคิดคนคนลาวก็ไม่น่าจะยากนะแต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะยากนิดนึงก็คนไทยก็มาเที่ยวอยู่มีเยอะที่คนไทยมาเที่ยว
ถ้าคนลาวจะไปเขาต้องไปไทยก่อนเนาะมันน่าจะไปไทยก่อนแล้วก็จึงข้ามไป
อ๋อต้องต้องต้องเข้าไทยไปก่อนเหรอเข้าไทยแล้วก็ถึงจะข้ามมาอย่างนี้เหรอ ก็คือ อ่ารถกับน้องลีอยู่อยู่ตรงไหนของลาวอ่ะพอรู้พอเนี่ยไกลไหมใกล้เวียงจันทน์ไหม
ก็ ก็ ก็บ่ไกลประมาณร้อยกว่ากิโลร้อยกว่ากิโลก็ถึงแล้วขี่รถก็ประมาณสามชั่วโมงก็ฮอด
อ๋อ สามชั่วโมง
อืม
โอ้ยสามชั่วโมงนี่คือไกลอยู่นะ
อืม อ่าร้อยกว่ากิโลร้อยเจ็ดสิบบวกประมาณนี้
อ๋อ ก็อ่าแต่แต่ที่ท่าเดื่อแล้วนะก็คือมันรู้จักเชียงเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเชียงลาบเชียงลาบเคยได้ยินไหม เชียงลาบที่ประเทศพม่ามันจะมันจะมีสะพานติดติดกับ อ่าลาวเลยนะ เคยได้ยินไหม
ไทย โอ้ เอา เออ
ถ้าเขาไปเขาไม่ได้ไปไม่ได้ไปไทยเลยบอหรือว่า
โอ้อันพม่ามันน่าจะติดอยู่ทางภาคใต้ เนาะเมียนมาพม่า
อันนี้ไงมันจะมีสะพานอ่ะสะพาน สะพานที่เขาทำสะพานใหญ่ๆที่แบบติดเชียงเอ่อเชียงรากกับลาวอ่ะเคยไปแค่ตรงนั้นเพราะมันติดกับลาวเลยเพราะว่าเขาจะทำสะพานพม่ากับลาวติดกันเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ไป
ลาว อืมแข่งไหนล่ะ
ฮะ
แข่งไหนติดกับแข่งไหนล่ะ ติดกับแข่งไหน
เชียง เชียงลาบของประเทศพม่า
อ่าที่ประเทศลาว ที่ประเทศลาวติดกับแข่งไหนรู้ไหม
ไม่รู้รู้แค่ว่าตรงนั้นเป็นลาว รู้แค่ว่าตรงนั้นเป็นลาวแค่นั้นน่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร
อ๋อ
เออน่าจะอยู่ทางภาคใต้
เหรอ
ภาคใต้ของลาวน่าจะ เขาก็บ่เคยไปบ่เคยออก
อืม ประเทศลาวประเทศลาวนี่ใหญ่ไหมใหญ่ไหมประเทศลาวใหญ่ไหม
นอกประเทศเคยมา ก็ไม่ใหญ่
เป็นประเทศเล็กๆเนาะ
เนาะ
อืมไม่ใหญ่มาก
ถ้าเทียบใส่ประเทศไทยก็เป็นประเทศเล็กๆเลย
อ๋อ
ประชากรก็หกเจ็ดล้านเอง
ประชาชนนะนะ
เนาะ อืมไม่เยอะเป็นประเทศที่เล็ก
โอ้ ก็ <laughs> คนที่พม่ามีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
<laughs> ก็เขาก็ประมาณเอาเขาก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> อย่างเช่นรถกับเอ่อลีที่อยู่นี่คือเป็นเป็นบ้านนอกเลยไหมหรือว่าอยู่ในในเมืองอยู่ในตัวเมืองไหม
นอกกะนอก
นอกเหรอ
มันเป็นตัวเมืองเล็กๆนะถ้า
อืม
แบบบ้านนอกเลยก็บ่ค่อยนอกปานใดแบบกะมันก็มีความเจริญอยู่แต่ก็ไม่ค่อยนอกมากเด้
อ๋อ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยที่นี่
มันมันบ่ได้ไกลจาก
ที่นี่ก็เหมือนกันเลยก็ไม่ได้บ้านนอกเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้แบบในเมือง <laughs> ถ้าถ้าเป็นในเมืองจริงๆก็คือต้องท่าขี้เหล็กนู่นน่ะท่าขี้เหล็กจะติดกับแม่สายเลย
อ๋อ ได้ยินเพราะว่าเราสองคนเบิ่ง YouTube อ่าทางทางพม่าหลายคนทางเชียงตุงทางขี้เหล็กแล้วก็ทางอะไรท่าเดื่อ ก็รู้จักหลายคน
ท่าเดื่อก็คือ
คนพม่า คนงามงาม
คนคนลาวก็คนงามเยอะสวยเหมือนกันเคยดูหลายช่องมากชอบเวลาชอบคนลาวพูดคนลาวกับอีสานน่ะชอบมากเวลาพูดอ่ะจะเพราะชอบชอบคำพูด
งาม
แต่พูดไม่เป็น
คนลาวก็
พูดไม่เป็นแต่ก็ฟังเข้าใจอยู่บ้างแต่บางคำก็ไม่รู้
ภาษาภาษาไทยใหญ่จะคล้ายๆคือ ทางภาคเหนือของไทยเนาะ
ใช่
จะคล้ายเชียงรายเชียงเชียงให่ม่
ใช
คล้ายๆกันเลยบางคำเขาก็ฟังเข้าใจ
ใช่ ใช่เลย <laughs> ภาษาไทยใหญ่ก็ อืม มันมันก็คล้ายๆไทยอยู่นะมันก็ ฟังง่าย
แม่ อืม
แต่ภาษาลาวก็มันจะคล้ายๆอีสานเนาะ ใช่ไหม
แม่นคล้ายกัน
อืม เพราะว่าเห็นเคยอ่าถ้าให้แยกคนลาวกับอีสานนี่คือจะแยกไม่ออกเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคำพูดมันเหมือนกันนะ
แม่น
มันคือกัน
เกือบเป็นอันเดียวกันเลย
เออ เพราะมันใกล้กันนี่อ่าลาวกับอ่าอีสานมันก็ใกล้ๆกัน
ฮะใกล้ๆกันเหรอ
ใกล้ๆกันเวียงจันทน์กับอ่า ที่เป็นอีสานนะใกล้
เวียงจันทน์เวียงจันทน์นี่เป็นอีสานเหรอไม่ใช่ลาวเหรอ
ลาวแต่ว่า
เวียงจันทน์เป็นลาวแต่ว่าอยู่
ใกล้กันกับอ่าหนองคายก็เลย
อยู่ใกล้
อ๋อหนองคายหนองคายที่ประเทศไทยอะนะ
ว่าเว้าคือกัน แม่นใกล้กัน
อ๋อ คิดว่าประเทศลาวนี่คืออยู่ทางฝั่งแม่สายนี่ไม่ใช่เหรอที่คนเขาบอกว่าสามเหลี่ยมทองคำประเทศพม่าลาวไทยอะไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
นะ สามเหลี่ยมทองคำจะอยู่ทางเหนืออยู่หลวงน้ำทา บ่อแก้วอยู่ทางบ่อแก้ว
อืม
จะอยู่ภาคเหนือของลาวแต่เวียงจันทน์จะอยู่ภาคกลาง
อ๋อ อยากเคยอยากไปเที่ยวลาวเพราะว่าเห็นเห็นในคลิปที่เขาถ่ายลงกันเวียงจันทน์หน้า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สัญญาณไม่ค่อยดี <laughs> สัญญาณไม่ค่อยดีอ่าใช่
สัญญาณไม่ค่อยดี
เพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าถ้าออกข้างนอกก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
โอ
อืม้คือกัน สัญญาณบ่มีเลยอยู่ที่เฮือนบ่มีสัญญาณเลยตอนนี้มา
มาเฮือนหลังเก่าจึงอันได้ลมถ้าอยู่เฮือนหลังใหม่นี่บ่มีสัญญาณเลย
อ๋อใช้ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อินเทอร์เน็ต ได้อินเทอร์เน็ต
อ๋อ แต่อันนี้อยู่ที่บ้าน
มันไกล
ใช้ Wi-Fi อ๋อ
สัญญาณ อืม
แล้วที่แล้วที่นั่นเขาแบบใช้อยากอยากรู้มากเลยอันนี้นะคือแบบเขาเงินลาวนี่คือ ยี่สิบบาทนี่คือจะตกเป็นเงินกี่ขีดกี่กีดอะไรอ่ะ
กี่กีบเหรอ ยี่สิบบาทก็ประมาณห้าห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
โอ้โห
ห้าพันกีบ
เยอะมากเลย
ไม่ ใครๆก็ว่าเยอะเลยไม่ใช่เงินกีบ
บาทห้าพันกีบนี่แน่นอน
อ่า ตกอยู่ยี่สิบบาท
ก็คำว่าห้าพันก็คือเยอะแล้วนะห้าพัน
ฟังดูเยอะใช่ไหมแต่ไม่เยอะเลย
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นที่นี่ห้าพันนี่คือโอ้โหจะซื้อของได้เยอะมากเลยนะ
ถ้าเป็นเงินพม่าเลยตกชื่อเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทคือเงินพม่า
ก็ จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งพันจัด
โอ้
อันนั้นคือห้าพันเลยแล้วเงินลาวนี่คือห้าพันเลย
ห้ากีบ
<laughs> ถ้าถ้าเป็นเงินไทยคงดีเนาะ
เออ แสนกีบกับแสนบาทนี่คนละเรื่องเลยแสนกีบนี่จะถืออยู่ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบาท แสนกีบละ
อ๋อแสนเหรอโอ้โห
อืม
อันนี้คือ
แสนกีบคือที่ใหญ่ที่สุดของเงินลาว
แล้วก็จะถามอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคนที่นี่เขาชอบพูดกันนะแบบว่าคนเราเวลาจะไปซื้อกับข้าวจะไปซื้อของในตลาดต้องหิ้วตังไปเป็นตะกร้าเลยใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าตะกร้าก็ต้องมีใบเล็กๆใบห้าร้อยห้าร้อยกีบอ่ะเงินเยอะไงก็ต้องได้ใส่ตะกร้าไป
เออ เพราะว่า
บ่ใส่อันกระต่าหันส่วนหลายแม่นอันแม่ค้าแม่ค้าเขาเจ้าอยู่ตลาดแล้วเขาเจ้าจะเฮ็ดอย่างนั้นแต่เฉพาะบางคน แต่ส่วนหลายก็ใส่กระเป๋าไป
ตอนนี้เขาไม่ใส่แล้วตะกร้าเพราะว่ากลัวขโมยหยิบกัน
แม่
เออ
ต้องใส่ถุง
เพราะว่าหนเห็นคนเฒ่าคนแก่ที่นี่เขาชอบพูดกันว่าโอ้โหคนเรานี่คือน้ำเงินจะถูกมากเวลาไปซื้อของจ่ายของทิ้งต้องใส่กระสอบหรือว่าใส่ตะกร้าไปเลยแบบเนี้ย
ใส่ถุง
ก็อยากรู้อยากรู้
กี้ กี้เป็นเงินอันนั้นเด็เป็นเงินขัน
เออ แต่ก่อนแต่ก่อนน่าจะใส่แต่เดียวปัจจุบันนี้ไม่ได้ใส่แล้ว
อ๋อก็คือเขาพัฒนามาแบบเป็นแบงค์ใหญ่ขึ้นอย่างนี้เหรอหรือว่า
พัฒนาเป็นแบงค์เป็นแบงค์แล้วแต่กี้ให้มันเป็น
เป็นบาท
เป็น อืมเป็นบาทก็เหมือนเหรียญไทย
เป็น เออเป็นเหรียญ
อ๋อเป็นเป็นเหรียญก็มีเหรอเงินลาว
มีแต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีใช้ละใช้แม่นแตะกี้เนาะ
อืม
แตะกี้มันใช้
เขาเกิดบ่ทันเขาเขาเกิดยังบ่เคยใช้เทื่อ
อืม อ้าวเหรอ
เกิดมาก็มีใบห้าร้อยแล้วมีแบงค์แล้ว
อ๋อ <laughs> ยังตื่นเต้นไม่หายเลยหน้าแดงหมดแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
ยินดีเหมือนกันชื่ออะไรนะลืมอีกแล้วอ่ะ
ชื่อรจนาน้องสาว
อ๋อรจนา อ๋อคือเออจำได้ละคือองค์หญิงรจนาเหมือนในหนังที่ในหนังใช่ไหม
ถูกกับเงาะป่า
เออใช่
เลี้ยงป่า
จำได้ละรจนาจำได้แต่น้องลีเพราะว่าเพราะว่าในช่องก็คือจะตั้งชื่อว่าน้องลีเลยไงก็เลยแบบเออน้องน้องลี
อ๋อ เออ
อ่ายินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน
อยู่อ่ะ
ยินดีคือกัน
<laughs>
อยู่พม่านี่เพิ่นเอิ้นว่า เอิ้นว่าจั่งใดแบบแต่ละเมืองแต่ละเมืองหรือว่ามีมีแขวงคือกันบ่
เอิ้นจังหวัดหรือว่าเอิ้นเมือง
ก็
อยู่ที่
มันเขาไม่ได้เรียกจังหวัดอ่ะจะเรียกว่า บ้านอย่างนี้มากกว่า
อ๋อ
ก็น่าจะคล้ายอ่าเหมือนเหมือนแบบว่าที่ท่าเดื่อก็ ท่าเดื่อนี่ก็คือจะเป็นอีก เขาเรียกจังหวัดหรือว่าอำเภอก็ไม่รู้ <laughs> ก็แต่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนเหมือนที่หมู่บ้านเราเขาก็จะเรียกว่าบ้านอ่าชื่อของบ้านอะไรเงี้ยจะเรียกประมาณนี้ โอเคก็มีคำถามอะไรไหมเราไม่รู้จะถามอะไรแล้วตื่นเต้นอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ฟ้าลมมาก ฟ้าร้อง
อ๋อฟ้าร้องเหรอ
อยู่อยู่ที่ลาว
ฝนฝนตกเหรอ
นิดนึงไม่ตกแต่ก็มันมันลมมันลมแล้วมันจะมีฟ้าฮ้องนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรได้
อ๋อ แต่ที่นี่ร้อนมากอากาศร้อนมากเลย
อ๋ออยู่นี่ก็ฮ้อนคือกันฮ้อนช่วงนี้ฮ้อน
อืม โอเคงั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักนะก็เอ่อฟ้าร้องก็มันอาจจะไม่ดีต่อสัญญาณเนาะก็เดี๋ยวไว้คุยกันครั้งหน้านะน้องดีน้องรถเออพี่รถอ่ารถละรจนา
เรียนอะไรก็ได้
โอเค ก็ อ่าฝากพี่ๆทุกคนนะคะไปติดตามช่องน้องดีด้วยนะคะสาวลาวนะคะ
อ๋อ ถ่ายช่องใช่ไหมเหมือนกันค่ะ
ใช่
ช่องหอม
หอม
อะไรนะน้องหอม
หอมท่าเดื่อ
น้องหอมสาวท่าเรือใช่ไหมก็เหมือนกันค่ะยินดีได้รู้จักนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าจะไปรีบนำอีกเด้อ
ใช่ ค่ะ เอาค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะไหมสูงค่ะ
โอเค ยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
ค่ะเหมือนกันเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ได้พูดคุยกับสาวลาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตื่นเต้น ตอนนี้ยังไม่หายตื่นเต้นเลยนะคะ ดูใจคือเต้นตุ๊บตุ๊บตับตับนะคะ เพราะว่า เอ่อน้องหอมไม่เคยพูดคุยกับคนลาวที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยแบบมันตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ และก็ตอนนี้น้องหอมอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันมีเสียงรบกวนเยอะนะคะ ก็เลยแบบปิดประตูอยู่ในบ้านนะคะ มันก็เลยแบบทำให้มืดนิดนึงนะคะ ก็ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องลีสาวดาวลาวสาวลาวด้วยเด้อ <laughs> นะคะ ก็พูดไม่เป็นนะคะ แต่ก็ฟังได้นะคะ ทั้งภาษาลาวแล้วก็ภาษาอีสานนะคะ ก็คือเป็นคนชอบชอบอีสานแล้วก็ลาวเนาะเพราะว่าคำพูดมันเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็ชอบอ่าคนไทยเหมือนกัน เพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็จะมีคนถามเยอะว่าน้องหอมทำไมพูดภาษาไทยชัดนะคะ ก็ สำหรับน้องหอมก็อย่างที่บอกไปนะคะ เหมือนเป็นเพราะว่าน้องหอมชอบอะไรแบบไทยๆอยู่แล้วนะคะ ก็เลยพูดไทยชัดหรือเปล่านะคะ <laughs> นะคะ ก็ ฝากให้พี่ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆน้องหอมนะคะ สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ